โอเคครับ หลังจากเราที่ไปฟาร์ม Light Up เรียบร้อยแล้วนะฮะ กับตามหา Ability ทั้งหมดนะครับ ฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะไปลุยบอสกันนะครับ มา ซึ่งบอสเราจะไม่สามารถเอาเกาะ ultimate ไปได้นะครับ ก็มีให้เราเลือกอยู่แค่2ตัวนะฮะ ระหว่างเกาะพุ่งกับ เกาะกันหนามนะครับ ผมจะเอาเกาะกันหนามไปนะฮะ ไหนมาดูดิ อ้าวจริงเลยมาตั้งแต่ต้นเกมมึง บอสจ๋า ก็ไม่เชิงว่าบอสหรอกมั้ง น่าจะเป็น ตัวรองบอสก่อนแล้วถึงบอสหลักจะมานะใช่ไหมผิด เฮ้ยหนามแค่นี้ไม่ใช่ปัญหา โอ๊ย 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 โดนทุกดอก โอ้ย อุ้ยโดนทุกดอก เอ้า โดนทุกดอกครับโดนทุกดอกไม่ต้องห่วงอะ <laughs> ผมรับเละ ผมรับทุกดอกเลย ไฟยังเลย ก็ใช้ความเร็วสักหน่อยนะ เพราะแม่งมากับไฟ ช่วยเรียบร้อยเลยกดผิด <laughs> ตายง่ายเกิน ยิว มันได้ไปติดกำแพงข้างบนดิประเด็นโอ้ย ลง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  มาอีกอะ มันไม่มาทีเดียวให้มันจบไปเลยวะ โอ๊ย แม่ง จบ ไว้แต่ขาเฮ้ยล็อกแม่งกูหายแต่ขา เอาละ มาเลยครับบอด Come on baby ผมไม่มั่นใจว่าภาคนี้ผมจะเอาไซโร่มาเล่นหรือเปล่านะบอกเลยนะฮะสำหรับลุยบอสใหญ่เนี่ย ไม่มั่นใจจริงๆ ไม่ต้องทำลายดวงตามันนะ อะไรวะ เยี่ยมเลย ปึ๊บ อืม อืม ปึ๊บปึ๊บโอ้ อืม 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 ไหน ฮึบ แล้วมาตรงนี้ ฮึบฮึบฮึบ โอ๊ย โอ้ย เฮ้ยโอ้โห มันถอย อ้าว เฮ้ยจะตียังไงล่ะงานนี้ โอ๊ย เฮ้ย เยี่ยม อุ้ยมันขาแล้ว เฮ้ย เติมไว้ก่อน มึงเร็วชิบหายเลย อืม เฮ้ย เออ เดี๋ยวเติมเลือดก่อน มา เต็มแล้วใช่ไหม หืม มึงตาย นี่เนี่ย เออ นินจาเก่งเสมอแหม ดีไซน์เท่
とうとうここまで来たね、エイリア。
<laughs> ในที่สุดแกก็มาเจอฉันจนได้นะ X โอเคกูไปเจอมันเดี๋ยวนี้แหละ
君には昔から。
พูดมากไปก็เท่านั้น มาเจอกันเลยดีกว่า มาเลยไอ้บอส ฉันจะไปดูกับแกเดี๋ยวนี้แหละปะ เดี๋ยว อ้าว ขอโทษ ตายง่ายอีกแล้วกู เฮ้ย ลืมไปมันกระโดดสูงอยู่แล้วนี่หว่า โอ้ย โห ผมไม่โดน damage อยู่แล้วแหมไม่ซีเรียสหรอก โอ้ย โดน damage ฉันสะกดไม่เป็นเว้ย มึงเลื้อยมา โอ้ย ข้างล่างก่อนเลย ข้างบนน่ะง่ายๆ ก็ไอ้นี่ง่ายๆ ยากก็ตรงนี้แหละแม่งน้ำเต็มหัว อ๋อถ้าจะไม่ผิดตัวแรก ตัวแรกเจอใครจำได้อยู่ มาเลยครับคนเก่ง ก่อนที่แกจะไปเจอกับบอส แกต้องเจอกับฉันก่อน ฉันคือรองบอส ได้เลยใส่กระป๋อง ฉันจะจบแกอย่างเร็ว อิงการัมอิงการัม อิงการัมอิงการัม ตาย <laughs> ตายขา มีแค่นี้ใช่ไหม กูก็เหมือนกันแหละกูก็มีแค่ใช้ท่า อะไรวะ <laughs> โนวาสไตล์ <laughs> กูรู้ชื่อท่าอีกแล้ว มันลุยต่อเลยมันก็จะไม่ผิดนะ ลุยต่อเลย มา ฉันคิดว่าฉันจะคล่ำคลือกับของแบบนี้เหรอ มาแกเหรอ ฤดูฝนแดกเลือดมาแกเหรอ โอ๊ย อ่ะไปที่เหรอเนี่ย เฮ้ย กูหันผิดทางโถ่เว้ย ตายง่ายก็มากูเนี่ย เฮ้ย โดนทุกดอก อย่างว่าเราไม่ใช่ professional นะครับผม เราไม่ใช่ professional ในการเล่น Rockman นะฮะ แต่สำหรับคนเล่นแบบว่า professional แล้วนี่คือแบบว่าโอ้ไงล่ะไม่เสียเรื่องให้เขาของแค่นี้หรอก ไงล่ะ แหมรอจริงๆเลยแต่แกก็ยังแพ้ไซโลอยู่ดี ไซโลเท่กว่าไวไซโลเต็มที่แล้ว โอ้ไงล่ะ เปิดละ โอ้โห ฉันโดนพลังตัวเองนี่ฉันแพ้ คือวิธีจะตีโจมตี ไอ้บอสตัวนี้เข้าก็คือต้อง ตีใส่พลังเขานะพลังลูกกลมๆที่เขายิงมา ถ้ามึงยิงมาก็โดนมึงด้วยอ่ะกูไม่ซีเรียสหรอกมายิงไปดิ โอ้ อ๋อ โอ้ โดนใช้อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ไม่น่าเชื่อ โอ้ โดนอีกแล้วเหรอ แม่ มันจะหอบเป็นแค่นั้นเหรอ เข้ามาใกล้ๆเลย เข้ามาใกล้ๆหน่อยดิเข้ามาใกล้ๆหน่อยดิ บ้าดิ เดี๋ยวก่อนเนี่ยถ้าจะไม่ผิดมาสิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ โอ้ย นี่ไงเราโอ้ โดนอีกแล้ว เฮ้ยเป็นมีท่าใหม่ ไม่โดนไม่เท่านั้นหรอวะ เฮ้ย แกคงไม่มีดีมีเฮ้ยแกคงไม่ได้มีดีเฮ้ย เดี๋ยวลิ้นพันแกคงไม่ได้มีดีแค่นี้หรอกมั้ง แหมกูพูดเขาคำนี้คำเดียวนี่กูพันขนาดนี้ โอ้ Come on baby มาเถอะ มาเถอะหยุดก่อนสิกูก็ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ใกล้ๆมึงเนี่ย มึงตีกูไม่โดนเอง ขนาดกูอยู่ใกล้หน้ามึงตีกูไม่โดน นี่ไง อ๋อกูไม่เติมเลยด้วยอ๋อเดี๋ยว อ๋อไม่โดนกูอีกแล้วอ๋อ ไม่โดนนะเว้ยเฉียดหัวนิดเดียว เฮ้ยมันได้เรื่องน้อย มันไม่ยิงพลังเลยวะ โอ้โห โอ้โห เมื่อไหร่มันยิงพลังมาด้วยเนี่ย มาเลย นี่เอาโอ้ยพลังหมดเลย โอ้ เฮ้ยจะตายแล้วล้อเล่นไหมเนี่ย ว่าจะไปเติมเลือดซะหน่อยเถอะ มาสัมภาษณ์หลายทีนะ อีกทีเดียวเขาน่าจะแพ้แล้วล่ะ แพ้แล้ว ไงเรากูตัวทั้งมาวาร์ปเลยไหมตัววาร์ป เป็นไปไม่ได้เซโร่นี่ฉันมี DNA ฉันมี DNA ของเซโร่แล้วทำไมฉันถึงต้องแพ้นายอีก เป็นไปไม่ได้ ฉันแพ้กับตัวประกอบอย่างแกงั้นเหรอเจ้าร็อกแมน พอแล้ว คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดนะครับ